คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก คุณไก่เคยมาเล่าเรื่อง 10 ปีผียังอยู่เมื่อประมาณสัก 2 เดือนที่ผ่านมา ครั้งนี้คุณไก่มาพร้อมกับประสบการณ์ที่ได้พบเจอในช่วงที่ไปฉายหนังกลางแปลงเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา แล้วก็ได้พบเจอกับเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้คุณไก่ถึงกับต้องขนลุกครับเฮ้ย เรื่องนี้เลยครับ หนังกลางแปลง ตอนนี้ขุงขิงกำลังติดต่อไปที่ของคุณไก่ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าติดต่อได้เป็นที่เรียบร้อย มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่ 4 กับสายของคุณไก่กันเลยครับ สวัสดีครับคุณไก่
สวัสดีครับ <laughs> คุณแจ็ค
สบายดีนะครับผม
สบายดีเจอกันครั้งที่สอง
ใช่แล้วครั้งแรกเราคุยกันคือ 10 ปีผียังอยู่
ใช่10 ปีพี่ยังอยู่
เออ นะฮะ
แล้วมันก็ <laughs> มันมาอีกแล้วมั้ง
มันมาอีกแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ที่ เจอมาคือเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเหรอครับ
ใช่ฮะต้นเดือนที่ผ่านมาเดี๋ยวผมทักทายก่อน
อืม
รู้สึกมันเป็นประเพณีมั้ง
ครับ
ต้องสวัสดีชาวแก๊งเดอะโกสทุกคน
<laughs> ครับ
<laughs> ฟังฮะฟังเมื่อกี้ฟังมาหลายคนโอ้โห
ครับ
น่ากลัวจังเลยเรื่องคุณหมอก็น่ากลัว
อืม ใช่ใช่ใช่
อ่า
นะครับเนี่ยเรื่องนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันคุณไก่ นะฮะ คืออย่างที่ข้อมูลที่ผมได้รับมา ตอนนั้นเนี่ยไปฉายหนังกลางแปลงณยังสถานที่หนึ่งเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เจอเรื่องนี้มา
ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา เจอเรื่องนี้แบบสดๆร้อนๆแล้วก็เป็นข่าวด้วยรู้สึกจะเป็นข่าวด้วย
อืม เป็นข่าวด้วยเหรอ
ใช่ครับเป็นข่าวด้วยเพราะว่า
อืม
มันเป็นเหตุการณ์ที่เขาไม่คิดถึงกันนะเขาคาดไม่ถึงกันว่าจะเกิดแล้วก็เผอิญว่าในเหตุการณ์นะมัน ไม่ได้ว่ามีไม่ได้มีว่ามีตัวของพี่ไก่คนเดียวไงมันมีเพื่อนด้วยอีกสองคนที่ก็เห็นแล้วก็ยืนยันกัน
อืม อืมอ่ะเป็นยังไงครับเรื่องนี้
ชัดเจน ก็ต้องขอเล่าก่อนนะฮะขอเริ่มต้นเลยนะว่าพอดีว่าเมื่อ เล่าแล้วนะเล่าเลย เมื่อต้นเดือนต้นเดือนสิงหาเนี่ยที่ ไม่นานมาเนี่ยฮะไม่สองอาทิตย์เองอ่ะสองอาทิตย์เอง
ครับ
เรามีโอกาสได้ไปทำงานนะฮะไปทำงานแล้วก็ไปร่วมงานอีเวนต์
อ่า
เป็นงานไม่ใช่งานอีเวนต์สิงานเขาเรียกงานวัด มากกว่า
ครับ
แล้วเราก็เลย พาดารานักแสดงไป
ครับ
ที่ว่าจะไปร่วมโชว์ตัว นะฮะโชว์ตัวในโอกาสสำคัญในงานเนี้ยที่วัด
ครับ
ซึ่งพอดีตอนนั้นอ่ะคือพี่ก็เพิ่งทำหนังจบมานะเนาะ
อืม
หนังอันนี้ขอพูดชื่อเลยนะลับแลคำชะโนด
อืม
ก็เป็นหนังลึกลับอยู่แล้วเป็นหนังผี
ครับ
หนังแบบสไตล์แบบเป็นมันลึกลับอยู่แล้วนะแล้วก็
อืม
แต่มันก็ไม่ได้ทำรายได้มากมายในเมืองไทย
อืม
นะแต่เราก็ได้โอกาสดีๆหลายอย่างคราวนี้เราก็เราทำหนังเสร็จแล้วก็เอาหนังไปฉายให้ ที่วัดเพราะว่าเราต้องการแบบว่าก็ฉายฟรี
อืม
เปิดฉายฟรีเราก็เรียกรถหนังกลางแปลงไปด้วย
ครับ
นะก็คือเรารถเขาก็มาจากเพชรบูรณ์เลย
อืม
ขับมาจากเพชรบูรณ์เขาก็ขับรถมาแล้วก็มาจากกลางจอ ที่ในบริเวณงาน
อืม
ที่เป็นวัด
ครับ
คราวนี้วัดตรงนั้นมันติดกับท่าน้ำ
อืม
มันติดกับท่าน้ำซึ่งมันเป็นท่าน้ำใหญ่นะฮะ
ครับ
ท่าน้ำใหญ่แล้วก็เขาก็มีการล่องเรือนะล่องเรือ ซึ่งเขาทำเป็นล่องเรือแบบเป็น ล่องเรือแม่น้ำจำลองนะฮะ
ครับ
เป็นจำลองการเสด็จเรืออะไรเงี้ย
ครับ
ก็ประชาชนแถวนั้นเขาค่อนข้างจะสนใจนะชาวบ้านที่เขาสนใจมันก็มาดูกันเยอะแยะไปหมดนะ
อ๋อ อ๋อ
แม้กระทั่งหนังกลางแปลงเราเนี่ยเราก็ จุดที่เรากางเนี่ยตอนแรกเราจะ กางอยู่ตรงแบบ ใกล้ๆกับศาลาอำนวยการกลาง
ครับ
แต่คราวนี้คือว่าก็เกิดที่ว่าทางเจ้าของงานเนี่ยทาง อะไรทางอบตเนี่ยนะเขาก็
อืม
ปูพรมทั้งหมด หนังก็เลยกางตรงนั้นไม่ได้
ครับ
นะเขาปูพรมหญ้าเป็นพรมหญ้าอย่างดีกางไม่ได้เราก็เลยต้องเอาหนังเนี่ยไปกางอยู่หน้าวัด
อืม
ที่ยังสร้างไม่เสร็จ
ครับ อืม
หน้าโบสถ์ ซึ่งนั้นมันก็จะเป็นลานหลังพระบรมรูปนะฮะ
อืม
แล้วตรงนั้นก็จะเป็นลานที่แบบเป็นลานก็ทรงสี่เหลี่ยมเลยนะฮะตรงสี่เหลี่ยมแต่ว่าก็จะมีต้นโพ
อืม
บางอยู่
อืม
นิดนึง พวกพี่ก็เลยเอาตัวของ backdrop หนัง
ครับ
มาวางเอาไว้เพราะว่าเราเอาดาราไปด้วยฮะเอาพระเอกเอานางงามอะไรเงี้ย
อืม
ไปด้วยเพื่อที่จะ ให้ชาวบ้านเนี่ยเขาได้มีโอกาสได้สัมผัสในว่าเรามาฉายฟรีแล้วเราก็เอา ให้ดารานี้มายืนถ่ายรูปด้วยอย่างเงี้ย
อืมอืม
เขาก็จะได้ถ่ายรูปกันก็มีคนสนใจเยอะ
ครับ
นะเราไปกลางหนังกลางแปลงเนี่ยไปกลางเนี่ยก่อนวันงานเพราะวันงานมันวันที่11
อืม
12นะเราไปตั้งแต่วันที่9
ครับ
คือวันที่เราไปถึงเนี่ย เราก็เห็นว่าชาวบ้านเขาแตกตื่น
อืม
วันนั้นวันแรกเราก็เห็นมีลุง2 คนนะซึ่ง คนอื่นมันก็เป็นคนปกตินะเนาะ
ครับ
ที่เขาเดินไปเดินมาเขาก็จะมาดูว่ามีอะไรทำอะไรยังไง
ครับ
นะแต่2 คนเนี้ยสิ่งหนึ่งที่มาคือ เมา
อืม
เขาเมาฮะเขาเมาแล้วก็ คือความที่พี่ก็พาดาราไปพี่ก็เลยเอ้าก็เลยบอกกับ ผู้ปกครองก็มีคุณโบคุณนัทอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
แล้วก็ทีมงานหนังกลางแปลงนะ
อืม
คุณออน คุณวรชาติอย่างเงี้ย
ครับ
บอกว่าให้ช่วยกันดูหน่อย
อืม
ว่า อย่างนั้นก็ safety ให้ดารานักแสดงหน่อยเนี่ย
ครับ
เพราะเราไม่รู้ว่าอะไรว่ามันกลางแจ้งนะฮะ
อ๋อ
แต่ลุงสองคนนั้นที่เราเห็นเขาก็ไม่ได้เป็นอย่างที่พี่คิดแต่พี่คิดไปเองนะ เขาก็สุภาพมารยาทดีคนหนึ่งก็เดินมาแล้วก็มองยิ้มดูหนังกลางแปลงเหมือนเขาไม่เคย เห็นหนังเรื่องนี้เลย
อืม
แต่ไม่เคยเห็นหนังกลางแปลงมานานแล้วหรือยังไงพี่ก็ไม่แน่ใจ
อืม
นะฮะ อีกคนหนึ่งก็เดินมาดูแล้วก็ยิ้มให้ก็ดูก็เดินก็เดินไปหน้าจอนะ
ครับ
ซึ่งสองคนเนี่ยลักษณะคล้ายๆกัน คล้ายๆกันตัวเท่าๆกัน นะ ยิ้มเก่งทั้งคู่เมาทั้งคู่อะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็ทีมหนังกลางแปลงพี่เขาก็นอนอยู่ ในโบสถ์ที่ยังสร้างไม่เสร็จนะ
ครับ
เขาก็ซึ่งเขาก็เข้าไปตรงนั้นก็จะยุงเยอะมากยุงเยอะมาก
อืม
พอวันที่10นะมันเป็นวัน ซ้อมใหญ่
ครับ
<coughs> นะ เราก็เห็นลุงสองคนนี้มาอีกแหละวันซ้อมใหญ่นี่คือจะมีชาวบ้านมาเยอะมาก
อา ครับ
คือพูดตรงมีชาวบ้านเพราะเขามันมีการแสดงละครแสงสีเสียงนะ
อืม
แล้วคราวนี้ก็ <coughs> ขอโทษทีนะ
ครับ
ชาวบ้านมาเยอะเป็นร้อยอ่ะ
อืม
แต่ลุงสองคนนี้เด่นมากคือพี่จำแม่นจำเพราะว่า
อืม
เราไม่ใช่พี่คนเดียวหรอกก็ เพื่อนอ่ะคุณโบคุณนั่นเนี่ยเขาก็จำแม่นนะแล้วก็
ครับ
เพราะว่าเขาเมาไงเนาะเขาเมาแล้วก็
ทรงมาทรงเดิมคือเมามาเหมือนเดิม
ใช่ใช่ตรงเดิมฮะ
อืม อืม
นั่นคือของวันที่10เขามาเราก็ดูเขาอีกแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรว่าเขาจะอะไรเพราะเราก็เห็นอ๋อก็เผื่อชาวบ้านเขาก็เดินแล้วก็เดินมาด้อมด้อมมองมอง ตอนนั้นเราก็ หนังแล้วก็ กลางขึ้นกลางลงเพราะว่าเราก็กลัวเอ๊ะฝนจะตกไม่ตกอะไรเงี้ยเราก็ไม่แน่ใจก็เราก็คอย
ครับ
save อยู่อะไรเงี้ย ซึ่งพอวันนั้นวันที่เราซ้อมใหญ่วันที่10ใช่ไหมฮะเขามีการซ้อม
อืม
แล้วก็ว่าถ้าเกิดซ้อมใหญ่เนี้ยเขาซ้อมการแสดงละครเวทีเสร็จตอน 4 ทุ่ม เราก็จะลองฉายหนังดูเลยหลัง 4 ทุ่ม
อืม อืม
เพื่อที่จะลองไฟลองเสียงที่เขาบอกกับทีมงานเขาไว้นะฮะ
ครับ
เสร็จแล้วปรากฏว่า ลุงสองคนก็เดินมาเหมือนเดิม
อืม
เขาไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะฮะ
ครับ
เขาไม่ได้เป็นเพื่อนกัน แต่ว่าเขามาลักษณะบุคลิกคล้ายๆกัน
อืม
นะ ซึ่งวันนั้นเองฮะเราก็ เห็นลุงเขาแต่เราก็ยังไม่ ได้อะไรแล้วก็มีหลายคนก็มารอดูหนังแต่ว่าพอเราละครมันเสร็จฝนมันก็โปรยๆนะเราก็เลยไม่ได้ทำอะไรก็ได้แค่ทดลองหน่อยนึง
อืม อืม ครับ
พอคืนวันที่11
อืม
นะคืนวันที่11นะ เราก็ ละครเวทีเขาก็แสดงพอแสดงเสร็จ 4 ทุ่มเราก็เปิดหนังฉายเลย
ครับ
เปิดให้หนังฉายแต่จะฉายไม่ได้เต็มที่เพราะว่าฟ้าฝน
อืม
มันเหมือนกับ คนเนี่ยมาดูก็ไม่ได้ดู
อืม
<laughs> นึกภาพไหมฮะคนจะมาดูก็ไม่ดูแล้วมันไม่เต็มที่ไม่อะไรเงี้ยฮะ
ครับ อา
ไม่เต็มที่ ซึ่งแต่วันนั้นพอดีความเด่นของวันนั้นก็คือวันที่11มันเป็นวันที่เขามีการแสดงละครเวทีมันค่อนข้างจะ คือมันมีทั้งผู้ใหญ่เดินทางมาอะไรหลายๆอย่างนะฮะ
ครับ
มันดูเป็นความที่ยิ่งใหญ่มากแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ ตรงมุมของหนังกลางแปลงเนี่ยมันก็จะเป็นมุมที่เราจะไม่ได้เปิดโชว์อะไรให้มันเด่น
อืม ครับ
นะ แต่บรรยากาศของหนังกลางแปลงตรงนั้นคือพี่ไม่ค่อยชอบ
อืม
เพราะพี่ว่ามันวังเวงมันอยู่หน้าโบสถ์ที่ยังสร้างไม่เสร็จ
ครับ ครับ
แล้วอยู่หลัง พระบรมรูปนะฮะ
อืม
ซึ่งแล้วมันมีต้นโพอยู่อีกนะ
ครับ
มันมีต้นโพใหญ่แล้วป้าย backdrop เราก็อยู่ตรงใต้ต้นโพ
อืม
ที่พี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันรู้สึกวังเวงตั้งแต่วันนั้นแต่พี่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะก็คิด
อืม อืม
มันก็คนเยอะคนเยอะก็ไม่ได้คิดอะไร นะฮะ จนกระทั่งพอมาวันที่ 12นะฮะ
ครับ
วันที่12คือวันที่11เนี่ยลุงสองคนก็มาปกติแต่เขาก็คงไม่ได้ดูอย่างที่พี่เล่าให้ฟังนะฮะ
อืม อืมอืม
พอวันที่12ปุ๊บคราวนี้ เหมือนเดิมครับก็คือว่าเราไม่ได้มีการแสดงละครเวทีไม่ได้มีอะไรแต่ว่าวันนั้นจะเป็นวันที่เขาจัดงานวันแม่นะฮะ
อืม ครับ
กลางคืนเขาก็จะมีพิธีกรรมตอนช่วง
อืมอืม
เขาก็มีตั้งแต่ 6 โมงเย็นปุ๊บพี่ก็รีบเดินทางมาพี่ก็จะไปนั่งรอนักแสดงตรงหนังกลางแปลงตรงนั้นแหละ
อืมอืม
แล้วก็ให้ปล่อยให้พวกดารานักแสดงเข้าไปร่วมจุดเทียนอะไรเงี้ย
ครับ
ในวันที่12นะฮะ
ครับ
แล้วพี่ก็นั่งอยู่ตรงนั้นก็นั่งกับ เหมือนเดิมก็คือเพื่อนกันก็คือคุณโบคุณนัท
อืม
นะจริงๆอ่ะหลายคน 4-5 คนอยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม
นะฮะเสร็จแล้วพอพี่นั่งอยู่ปุ๊บเนี่ย ลุงสองคนน่ะเขาก็เดินมาอีก
อืม
นะ คราวนี้ลุง คนนึงเนี่ยที่เขาเดินมาเนี่ยพี่ก็ เขาก็เดินเข้ามาแล้วก็ยิ้มให้นะ
อืมอืม
แล้วเขาก็ เดินไปนั่งตรงหลังพระบรมรูป
ครับ
เพื่อจะรอดูหนัง
อืม
ส่วนอีกคนนึงเนี่ยเดินมาหาพี่เขาเนี่ย
ครับ
โอ้โหก็เหมือนไปเล่นน้ำมาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
อาตัวเปียก
ตัวเปียก
อืมอืม
ไปเล่นน้ำรองเท้าก็ไม่ใส่อ้าวเมื่อวานนี้ยังใส่ ชุด
อืม
อะไร ชุดเหมือนหม้อห้อมอะไรอยู่เลย
อืม
วันนี้มาแบบอีกทรงหนึ่งอ่ะเหมือนเปียกน้ำมาแล้วก็เลยมาสะกิดพี่
ครับ ครับ
พี่นั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะ ก็มาสะกิดพี่ก็อ๋อสวัสดีครับเขาก็ถามว่า หนังจะฉายกี่โมง
อืม
พี่บอกหนังจะฉายเหรอ
อืม
แล้วน่ะหลัง 2 ทุ่มนั่นแหละ
อืม
ลุงเข้ามาดูนะหลัง 2 ทุ่มได้ดูวันนี้ได้ดูอะไรเงี้ย ก็บอกเขาอย่างเงี้ย
อา
เขาก็เดินยิ้มแล้วก็เดินไปเดินมานะแล้วเพื่อนพี่คือคุณโบเนี่ยเขาก็บอกว่า
ครับ
แกเปียกน้ำเนี่ย
อืม
<laughs> ไปลุยน้ำที่ไหนมาเนี่ยอะไรเงี้ยเขามองเอาเท้าก็ไม่ใส่อะไรเงี้ยเขาก็พูดนะ เราก็ไม่ได้สนพี่ก็ไม่ได้สนใจก็ก็ทรงเดิมก็เหมือนเมาอ่ะ
อืม อืม
แต่อีกคนนึงไปนั่งอยู่ตรงนั้นนะนั่งรอดูหนังเพราะมันก็มืดละ
ครับ
เสร็จแล้วพอประมาณอันนี้เวลาเนี่ยตอนที่เขามาถามพี่เนี่ยมาถามตอน
อืม
18.50
ครับ
18.50 เพราะพี่ไปถึงงาน 18 นาฬิกา พอประมาณสัก 2 ทุ่ม
อืม
นะ 2 ทุ่มตอนที่เหมือน 2 ทุ่มนิดๆเนี่ยฮะก็มีพวกเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยเขาก็เดินกันขึ้นมาเขาก็คือความที่เขาเห็นเราว่าเราไปทำงานหลายวันแล้วเนี่ยเขาก็จะถือนู่นถือนี่มาเราคุยกับชาวบ้านเขาก็จะน่ารักมากนะ
ครับ อืมอืม
เขาก็เดินมาหาเราแล้วเขาก็มาบอกกับเราว่า เนี่ย ดาราอยู่ไหนกันหมดแหละแล้วอ๋อก็อยู่ตรงนี้ยังถ่ายรูปอยู่เลยเขาบอกโอ้วันนี้มีคนตกน้ำอย่างเงี้ย
อืม อ้อ
เขามีคนตกน้ำเหรอเป็นไงแล้วก็ถามคือเขาไม่ได้มาถามพี่เขาคุยกับคุณนัทก่อน
อ้อ อ้อ
คุยกับเพื่อนพี่ก่อนซึ่งพี่จะนั่งอยู่
อ้อ
ตรงยังอยู่ตรงที่บูธหนังเหมือนเดิมอะตรงที่มันเป็น
ครับ
backdrop แต่คุณนัทนี่เขาอยู่อีกมุมนึง
อืม
เขาเดินห่างจากพี่ประมาณสัก30 เมตรเขาก็คุยกันตรงนั้นน่ะ เขาคือคุณนัทเขาก็คุยด้วยแล้วเขาก็เอารูปเนี่ย
อืม
เหมือนกับคุณนัทเขาก็ถามกับทาง
อืม
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเหมือนอยากได้หวยอะอะไรประมาณเนี้ยนะเขาก็เลยถามไปว่า
อืม อืม
เอาแล้วแกอายุเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทางกู้ภัยเขาบอกนี่มีรูปเขาก็เอารูปให้ดู
อืม
รูปตอนที่แกว่ายน้ำเป็น ใส่ชุดธรรมดาอย่างเงี้ย
ครับ
ชุดของเมื่อวานก่อนอย่างเงี้ย นัทเขาก็ดูว่าเขาบอกเอ้าใช่เหรอ
อ้อ
ไม่ใช่มั้งอะไรเนี้ยคนนี้เขาเมื่อกี้ยังสะกิดคุยกับคุณไก่อยู่เลย
อ้อ อ้อ
แกบอกไม่ใช่หรอกเนี่ย แล้วคุณนัทเขาก็ลากเจ้าหน้าที่คนนี้มาหาพี่
ครับ
มาหาพี่ซึ่งพี่ก็นั่งอยู่คุณโบ
อืมอืม
นั่งอยู่คุณโบ ตอนนี้คุณนัทเนี่ยนี่ที่นี่เธอใช่ไหมคนนี้ใช่ไหมเขาก็รูปให้ดู
ครับ
ใช่ไหมใช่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 พี่ก็เลยถามว่าใช่อะไรใช่คนที่มาสะกิดคุยกับเธอไหมก็คนนี้ไง
อ้อ
ทำไมเหรอเขาไปทำอะไรเหรอพี่ก็พูดกับเพื่อนพี่อย่างเงี้ยนะเขาไปทำอะไรเหรออะไรเงี้ย
อ้อ อ้อ อ้อ
กู้ภัยเขาก็เงียบเลยนะเขาก็เงียบ
ครับ
เดี๋ยวเขาก็ถามคุณไก่ฮะเขามาหาคุณไก่กี่โมงวะ
อืม
เนี่ยครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงที่แล้วเนี่ย
ครับ
ไม่ถึงชั่วโมงเนี่ยประมาณเนี้ย เพราะว่ามาตอนทุ่ม 50
ครับ
เอ้ยตอน 6:50ก่อน 1 ทุ่ม
อืม อืม
เขาบอกใช่เหรอคุณไก่ว่าผมใช่ก็คุยกันเนี่ย
อืมอืมอืม
ไอ้เจ้าโบเพื่อนพี่นั่งอยู่ข้างๆเนี่ยก็เนี่ยก็เลยที่บอกว่าเปียกน้ำเนี่ยเสื้อเปียกน้ำเนี่ย
อืม ครับ
กู้ภัยอยู่ตรงนั้นเขาก็เงียบเลย
อ่า
นัทบอก นัทเขาก็อึ้งเขาบอก
อ่า
ไก่ เขาจมน้ำตาย
อ่ากู้ภัยมาบอกว่าคนเนี้ยจมน้ำตาย
ใช่
อืม ครับ
เขาพอนัดบอกกับพี่คือนัดนี่เขา
อา
บอกกับพี่ว่าจมน้ำตายพี่ก็หันไปถามหน้ากู้ภัย ใช่เหรอ คุณหากันดีหรือเปล่าเขายังเดินอยู่เลย
อา อา
เขาจมตอนกี่โมงพี่ก็ถามเขาเนี่ย
อา
เขาก็บอกว่า ก็ตอนบ่าย 3มีพยานยืนยัน3คน
อา ครับ
ว่าเหตุว่าจอดรถลงไปแล้วก็เดินลงไปในน้ำแล้วก็หายไปเลย
อา
พี่บอกเป็นไปไม่ได้คุณเขาจะอาจจะเมาเหล้าอยู่แถวไหนเนี่ยคนนั้นยังอีกคนนึงยังนั่งอยู่นั่นน่ะ
ครับ
นั่งดูหนังอยู่ตรงนั้นอยู่เลย แล้วหนังเนี่ยกำลังจะฉายเนี่ยเขายังนั่งรอดูอยู่เลยอีกเนี่ยเดี๋ยวลุงคนนี้เดี๋ยวแกก็มาดู
อืม อืม
แกบอกเขามาดูไม่ได้หรอกพี่เขาตายไปแล้วผมก็พูดเนี่ย
อืมอืมอืม
พี่บอกพี่ก็ไม่ใช่เดินแล้วก็โบก็นั่งมองหน้าพี่เจ้านัทก็มองหน้าพี่
ครับ
คือทุกคนก็มองหน้ากันเราก็เริ่ม เอาแล้ว
ครับ
อยู่ใกล้ชั้นนี้อยู่ใกล้พริกอยู่ใกล้ไก่เนี่ยเห็นผีกันอีกแล้วอะไรเงี้ย
อา
ในความคิดเขาคิดกันอย่างนั้นนะเนาะ
อา
พี่ก็ พูดอะไรไม่ออกพี่ก็บอกว่า ลองหากันดีก่อนนะฮะบางทีก็อาจจะไม่ใช่เพราะนี่เราเห็นจริงมันเขามาสะกิดนะเขาไม่ใช่มาไม่ได้มาแบบอะไรนี้เขามาสะกิดนะมัน
อืม อืม
ไม่ใช่อ่ะเขายังมีชีวิตอยู่
ครับครับ
พี่ก็เถียงกับกู้ภัยตรงนั้นแหละ แล้วในสุดกู้ภัยก็บอกพี่จะเชื่อไม่เชื่อหนูบอกกับพี่เลยนะ
อืมอืม
พี่ติดค้างอะไรเขาหรือเปล่าเนี่ย
อืม
ติดค้างอะไรเขาจะรอดูหนังนี่ไง
อืม
พี่ก็เงียบละ
ครับ
คราวนี้ พี่สาวพี่ชื่อคุณออนอ่ะที่อยู่รถหนังอะนะเขาก็เดินมาหาพี่บอกไก่
อา
ไปเอาธูปไปจุดให้เขาไป
อา
โอ้ยฉันไม่มีธูปจะไปทำอะไรเขายังไม่ตายเกิดเขาเดี๋ยวญาติพี่น้องเขาจะมาด่าฉันเอาเกิดเขายังไม่ตายเหมือนจะแช่งเขา
อา
อะไรเงี้ย แล้ว พี่ออนก็บอกว่าไปก่อนไปก่อนเขาก็ดึงพี่ไปแล้วก็เดินกันไปกู้ภัย
ครับ อา
พี่ก็เดินไปแล้ว เจ้าหน้าที่กู้ภัยคนนั้นเขาก็ไปหาธูปมาให้พี่นะ
อา อา
แล้วพี่ก็เดินไปจนไปถึงตรงท่าน้ำก็เห็นเขากำลังค้นหากันอยู่
อืม ครับ
คราวนี้ทางเจ้าหน้าที่ทางตรงนั้นเขาอยู่ตรงนั้นเขาก็มาถามพี่เห็นเขาเหรอครับเห็นคนพูดกันว่าพี่เห็นเขาใช่พี่เห็นเขา
อา
เห็นกี่โมงครับเงี้ย ตอนก่อน 1 ทุ่มอ่ะ
อา
จะทุ่มหนึ่งอ่ะพี่จำได้มันประมาณ 18:50
อา
18:50 ตอนนั้นแหละ แต่คนเห็นเขาจมน้ำตอนบ่าย 3พี่บอก
ครับ
ไม่รู้นะไม่กล้านั่นน่ะ
อืม
ไม่กล้านะคือแล้วพี่ก็หันไปมองหน้าคนที่เอาธูปไปพี่ถือนะ
อืม
พี่ก็บอกพี่ไม่กล้าเพราะไม่กล้าจะจุดธูป
ครับ
เขาบอกจุดเถอะถ้าเกิด คืออันนี้เขาทำเขาเชื่อกันแล้วว่าไปแล้วอะ
อืม
แต่พี่เป็นคนที่เถียงเขาอยู่ว่าพี่ผมไม่อยากจะเชื่อว่าเขาไปแล้ว
อืมอืม
แต่พี่สาวพี่ก็เลยสะกิดพี่ก็เลยอ้าว ก็เลยเอาธูปมาแล้วก็สวดมนต์
อา
ก็แบบว่าไงก็บอกว่าเธอถ้าลุงตายไปแล้วนะ หนังจะฉายอ่ะเดี๋ยวจะฉายแล้วเนี่ย
อืม
ลุงมาดูได้เลยนะ
อืม
เดี๋ยวกลับไปจะบอกเขาเปิดหนังฉายเลย
อืม
แล้วพี่ก็จุดธูปแล้วก็ปักลงบนที่ตรงท่าน้ำแล้วก็เดินออกมา
อืม ครับ
เดินมาตอนที่เดินออกมาแล้วโอ้โห ลมมันพัดแบบ
อืม
ยังไงอ่ะลมพัดตรงนั้นน่ะ
ครับ
พี่ก็มองไปที่ท่าน้ำนะบอกมองไปท่าน้ำแล้วมองไปตรงที่จุดเขาตกน้ำที่เขาบอกว่าคนเนี่ยเขาจมน้ำตรงเนี้ย
อืม ครับ
แล้วพี่ก็ไม่กล้าหันไปมอง แล้วพอพี่เดินไปอ่ะคือลมมันก็มาแรงอ่ะมันคงหน้าฝนนั่นเนาะพี่ก็พยายามคิดบวก
อืม
แล้วก็เดินเข้ามาในวัดกับพี่สาวพี่ก็เดินออกมาเดินมาจนกระทั่งมาถึง
ครับ
ตรงที่ backdrop เหมือนเดิม
อืม
พี่ก็เลยไปกระซิบเจ้า ชื่อไอ้ทีมงานที่เขาฉายหนังนะ
อืม
เก่งฝนจะตกเธอก็ต้องฉายนะ ฉายให้มันจบ
อืม
วันนี้ต้องฉายให้จบยังไงก็ต้องให้จบนะ
ครับ
เก่งครับครับครับแล้วเขาก็ฉายหนังนะ โบเขาก็อยู่ใกล้ๆเขาก็บอกเธอฉันจะกลับแล้วนะ
อืม
เพื่อพี่ก็จะกลับ
ครับ อืม
แล้วนะโบบอกว่าเธอใช่ไหมล่ะแต่ฉันจำเสื้อได้เธอจำเสื้อสีเขาได้ไหม ใช่ว่าสีเหลืองอะสีสว่างอะอันนี้ฉันรู้แต่มันเปียกน้ำส่วนนัดนี่เขาช็อกไปเลยอะ
อืม ครับ
เขาไม่เคยเห็นเขาอึ้งเขาตกใจเพราะว่าเขาเธอจำได้ไหมเขาสะกิดเธอเลยนะพี่บอกใช่สะก
อืม อืมิอืม
ดเธอ นัดเขาก็โทรไปคุยกับสามีเขาอะนะ
อืม
สามีเขาบอกว่าอาจจะเมาเหล้าแล้วก็อาจจะเดี๋ยวคนก็หาเจออะไรเงี้ย
อืม ครับ
คิดบวกไว้ก่อนเนี่ย แต่พี่ก็หันไปที่จอหนังอะ
อา
พี่ก็ คุณน้องว่า หมอกมันมาจากไหนไม่รู้ว่าที่จอหนังอะเต็มไปหมดเลยอะ
ครับ อืม
แล้วหนังเขาก็เปิดฉาย
ครับ
พอระหว่างฉายนี่พี่ก็เห็น คือยุงมันเยอะน่ะนะ
อืม
ยุงมันเยอะมากมันยุงมันกัดจนมันแบบยังไงอ่ะมันไม่น่าจะมีคนไปนั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะนะ
อืม ครับ อืม
พี่เห็นน่ะพี่เห็น คนนั่งแล้วก็มีลุงคนเดิมเขาก็ยังอยู่ที่เดิม
อืม ครับ
แล้วตรงนั้นมันก็เป็นแบบหมอกควันตลอดซึ่งพี่ก็มอง
อา
แล้วพี่ก็ไม่พูดอะไรละพี่ก็เลยแบบ เลยความแบบว่าโอเค
อืม
เราก็ไม่รู้อะไรเป็นยังไงนะ
อืม
เราก็เดินออกจากตรงนั้นมา
ครับ สรุปคือเห็นเขานั่งดูอยู่ถูกไหมครับ
เห็นเขานั่งดูแต่ไม่พี่ไม่ได้เดินไปดูหน้าเขานะ
อืม
ไม่กล้าเดินไปแต่ว่าเห็นเขา
แต่เห็นจาก โครงเนี่ยคือน่าจะใช่
ใช่น่าจะใช่ด้านหลัง
เออเออ
แล้วก็มันก็แถวนั้นก็คือละครเวทีมันเล่นวันที่11
ครับ อ่า
อันนี้มันวันที่12 ไอ้ที่เป็น
ครับ
ไดไอซ์มันเอาเก็บไปหมดแล้วมันไม่มีฮะตรงนั้นนะ
มันไม่น่ามีอืม
แต่ตอน มันไม่มีแล้วมันไม่มีแล้ว
อืมอืม
มันเลยหมอกมาจากไหนจะฝนตกความชื้นเหรออะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ก็ไม่อยากจะคิดเยอะและตรงนั้นคือมันไม่ได้มีหญ้าที่แบบ
ครับ อ่า
มันก็มา
ครับ
ตรงนั้น พี่ก็เลย
อืม
ตอนที่พี่เดินไปที่รถพี่ยังคุยกับน้องน้องนักแสดงพี่โอ้ตายแล้วฉันมาเห็นอะไรเนี่ยนะ
อืม อืม
อ้าวถ้าหนังลับแลคำชะโนดผีอยากจะดูฉันก็จะให้มันดูให้หมดเลย
อ่าอ่าครับ
ในความคิดพี่ก็คิดอย่างนี้
อืมอืมอืม
พี่แจ็คว่าคืออะไรอ่ะ
โอ้ถามผมผมไม่ทราบหรอกครับคือถ้าถามว่ามัน ถ้าเป็นคนคนเดียวกันอย่างที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิเขาบอกอ่ะแล้วมันเป็นคนคนเดียวกันกับที่ตัวของพี่ไก่เห็นน่ะก็อาจจะมีสิทธิ์เป็นไปได้คือก่อนหน้านั้นเขาไม่ได้เสียเขาไม่ได้อะไรหรอกแต่เขาตั้งใจที่จะมาดูหนังถูกไหมฮะจนกระทั่ง
ใช่ ใช่
วันเนี้ยมันเป็นวันที่หนังจะฉายละ นะครับแล้วก็มีชาวบ้านเห็นเขาไปเล่นน้ำตอนประมาณสักช่วงบ่ายสามบ่ายสามกว่าๆแล้วก็เห็นจมน้ำไปซึ่งเราอยู่ที่หน้างานเราไม่รู้อยู่แล้วว่ามันมีเหตุอะไรจนกระทั่งตอน
ใช่ ใช่ ไม่รู้เลย
จนกระทั่งตอนประมาณสัก6:50 6 โมงเย็นนะ ลุงคนเนี้ยเดินมาก็มาเหมือนกับปกติที่มาที่บริเวณหน้างานก็เห็นเขาเดินสโหลสเลมาก็เหมือนกับพี่ไก่ก็บอกว่าเอ้ยวันนี้หนังฉายนะวันนี้ได้ดูแน่นอน
ใช่
สรุปคือเขาตั้งใจที่จะมาดูหนังแต่พอที่ถึงวันจริงๆปรากฏว่าเขาเสียไปก่อนแต่จิตเขาอะเหมือนยังอยากจะดูอยู่
ใช่ ใช่ ใช
แล้ว
่
ตัวของพี่ไก่ก็เห็นเขานั่งอยู่ตรงที่หน้าจอจริงๆ
ใช่
ก่อนที่คนอื่นจะแต่คนอื่นไม่เห็น
ตนไม่กล้าถามไม่มีใครกล้ามองไม่มีใครกล้าดูแต่พี่แค่สั่งให้น้องที่เขาฉายหนังฉายให้จบ
อืมอืมอืม ครับ อ่า
จะอะไรยังไงก็ต้องฉายให้จบนะ
ครับ
แล้วเราก็มาลุ้นรอฟังข่าวหลังจากนั้นนะฮะ
อืม ครับ
เรามารอฟังข่าวพอวันรุ่งขึ้นมาเนี่ย
อืม
คือเราก็เป็นปริศนาพี่ก็เช็คเลย พี่ก็โทรไปถามกู้ภัยเจอยังเจอยังเจอศพไหมเจอศพไหม
อ่า
ยังไม่เจอยังไม่เจอยังไม่เจอ
อ่า อ่า
พี่ก็นั่งรถไปกับเจ้าหน้าที่คนหนึ่งพี่บอกเนี่ยแล้วพี่ก็หลอนเลยนะ
ครับ อืม
พอเย็นมานะนั่งรถไปกับเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง
อืม
เย็นหมายถึงไม่ใช่12นี่คือ13แล้วพี่ก็เห็นไอ้ถังขยะที่เขาวางอ่ะคือหมู่บ้านนี้เป็นระเบียบมากเลยนะ
ครับ อ่า
เขาก็จะมีถังขยะวางไว้แต่ละบ้านแล้วมันถังขยะมันทรงสูงไง
อ่า อ่า
พี่บอกนี่ถ้าไฟกลางคืนแล้วมันคือคนเลยนะเนี่ย
อืม ครับ
เอาทำไมเขาโคกภูมิใจก็มองในภาพบวกเนี่ยเขาความสะอาดโอเคใช่แต่นี้มันคือคนเลยคือนี่คือความหลอนของพี่
อืม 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 สรุปคือเจอศพไหมฮะ
คือหลัง เจอครับ
อ่าเจอจริงเหรอหลังจากนั้นกี่วัน
เจอจริง2 วัน
อุ้ย
แล้วพี่เป็นคนที่พูดถูกในเรื่องของเสื้อผ้า
อ่า อ่า
คือชุดถูก
ตรง
คือตอนแรกเขาตรง
อืม
ที่คนที่พูดตรงตรงเลยเพราะว่า
ครับ
พี่เห็นสองครั้งไอเห็น
อืม อืม
ชุดสีสว่าง
ครับ
นะที่บอกชุดสีสว่างนะแต่เขาก็มาก็เป็นภาพแล้วก็ออกข่าวทางไทยรัฐทีวีฮะ
อาอา อ๋อ โอ้เจอ 2 วันหลังจากนั้นก็คือศพก็โทษนะก็อืดแล้วดิ
เห็นว่าเป็นข่าวเยอะ นะฮะ
อาอา
พี่ก็ไม่กล้ายุศพ
ครับ
แต่เห็นแต่ภาพก็คือนักข่าวเขาส่งมาเพราะนักข่าวเขาตามเรื่องนี้กันเยอะเพราะ
อืม อืมอืมอืม
เขาโทรมาสัมภาษณ์พี่ด้วยไงโทรมาสัมภาษณ์พี่ด้วยพี่
อืมอืมครับ อา
ก็ไม่รู้สิฮะแต่พี่ก็มาโอ้ก็มัน
อา
จากที่ปกติเห็นคนเดียวก็เลย
อืม
เหมือนกับใครที่อยู่ใกล้ก็จะเห็นไปด้วยอะไรเงี้ย
อืมอืมอืมครับ
อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้คิดเองหรือเปล่านะไม่รู้คิดเองหรือเปล่าแต่ว่า
อา อา ครับอืม
เพื่อนอีก2-3 คนเขาก็เห็นไปด้วย
อืมอ้าวก็อาจจะเป็นเพราะเราไป บอกเขาให้เขามาดูหรือไม่ก็เป็นตั้งแต่แรกที่เขาอยากดูหนังอยู่แล้วนะครับก็ผมว่าคน
ครับใช่
เวลาอยู่ตามชนบทต่างจังหวัดอะเวลามันมีงานแต่ละทีแต่ละครั้งเลยเขาก็สนุกเขาก็ตื่นเต้นกันอะ
ฮะ
ทุกคนก็อยากมาร่วมงานอยากมาอยู่ในงานหมดแหละผมว่าเนาะ
ครับใช่ครับ
เออนะฮะโอเคโอเคพี่ไก่นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของหนังกลางแปลง
ใช่ครับ
ที่เป็นข่าวด้วยนะโอเคโอเคได้ครับพี่ไก่
ครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากครับที่ให้ได้มาเล่าประสบการณ์
ครับ
นะฮะ
อืม
ถ้ามี <laughs> จริงๆมันมีอะไรเยอะแยะเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะรวบรวมมาเล่าให้ฟังนะฮะ
อืมอืม อ่าได้ครับสะดวกเมื่อไหร่ก็ติดต่อมาครับ
นะฮะเหมือนเป็นสมาชิกของบ้านนี้ไปแล้วนะขอบคุณมาก
ครับ ได้ฮะขอบคุณเช่นเดียวกัน
นะฮะ ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก